สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมารีวิวตัวละครสุดท้ายจากอีเวนต์การ collaboration ระหว่างเกม Alchemy Stars กับอนิเมะชื่อดังอย่าง Miss Kobayashi Dragon Maid นะครับ นั่นก็คือ Fafnir นั่นเองครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละคร 4 ดาว แต่ผมบอกเลยครับว่าในส่วนของความสามารถนั้นน่าสนใจมากๆ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Fafnir นั้นเป็นตัวละครประเภท Convertor ประจำธาตุน้ำครับ มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนสีกระเบื้อง ซึ่งเป็นความสามารถหลักของตัวละครประเภท Convertor นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครในระดับ 4 ดาวนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องเนี่ยได้เยอะกว่าที่คิดอย่างแน่นอน เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Fafnir ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกศัตรูเป็นจำนวน 1 เป้าหมาย เพื่อทำการเปลี่ยนสีกระเบื้องที่ศัตรูเหยียบอยู่เนี่ยให้กลายเป็นกระเบื้องสีน้ำเงินเป็นจำนวน 2 ช่องด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 2 ช่องไปจนถึง 9 ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 155% damage ไปจนถึง 160% damage และยิ่งศัตรูนะครับยืนอยู่บนกระเบื้องสีน้ำเงินมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะติดสถานะหวาดกลัวเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น สูงสุดเป็นจำนวน 40% ด้วยกันเป็นระยะเวลา 1 turn ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้นก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 1 นั้น จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 200 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 2 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 25 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 3 ครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 200 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 4 นะครับ จะทำให้ Active Skill ของ Fafnir นั้น สามารถที่จะสร้างกระเบื้องสีน้ำเงินเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 1 ช่องด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Fafnir ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นะครับนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเนี่ยทำการกดใช้งาน Active Skill ของ Fafnir ใส่ศัตรูที่เราทำการเลือกไว้นะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวนั้น หากศัตรูตัวนั้นนะครับทำการยืนอยู่บนกระเบื้องสีน้ำเงินนะครับ โดยกระเบื้องสีน้ำเงิน 1 ช่องเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 30% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Fafnir นอกจากนี้นะครับหากตัวละคร Collaboration นะครับจากเรื่องเมดมังกรเนี่ยทำการกดใช้งาน Active Skill เพื่อทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวใดก็ได้ที่อยู่บนกระดานนะครับเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะแสดงผลนะครับโดยจะทำการสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดบนกระดานที่ยืนอยู่บนกระเบื้องสีน้ำเงิน ซึ่งหากเรานะครับทำการอัปเกรดในส่วนของ Equipment Skill นี้นะครับไปได้จนถึงระดับ 10 นะครับก็จะทำให้สามารถสร้างความเสียหายเนี่ยได้สูงถึง 66.6% กันเลยทีเดียวครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Fafnir ไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือหากเทียบกับ Convertor ในระดับ 4 ดาวด้วยกันนะครับ Fafnir เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะกับบอสขนาดใหญ่ และศัตรูนะครับที่ยืนในพื้นที่ขนาด 4 ช่องกระเบื้องไปจนถึง 9 ช่องกระเบื้อง ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนสีกระเบื้องนะครับ หากเทียบกับมิสบันแล้วนะครับที่มีความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องได้ 4 ช่อง แถมยังสามารถที่จะสร้างกระเบื้องแบบ Enhance ได้แล้วนะครับ Fafnir เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เด่นเท่า แต่ก็จะน่าสนใจกว่าตรงที่ Fafnir นั้นสามารถที่จะสร้างกระเบื้องเนี่ยได้ถึง 3 ช่อง แบบ turn เว้น turn กันเลยทีเดียว อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะเลือกพื้นที่ในการสร้างช่องกระเบื้องเนี่ยได้ตามที่ต้องการตามพิกัดที่ศัตรูยืนอยู่นั่นเองครับ ซึ่งหาก turn ถัดไปนะครับศัตรูที่เราเลือกเหล่านั้นเนี่ยทำการเคลื่อนที่ไปไม่ไกลมากนะครับก็มีโอกาสที่ใน turn ถัดไปนั้น เราเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเดินอ้อมตีศัตรูตอนนั้นได้ครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือพลังโจมตีพื้นฐานของ Fafnir เนี่ยยังคงน้อยมากนะครับ ถึงจะเยอะกว่าหลายๆตัวในระดับ 4 ดาวด้วยกันก็ตามที ทำให้ในระยะยาวนะครับ หากเจอศัตรูที่มีพลังป้องกันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะตีไม่เข้าก็เป็นได้ครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือการที่ Fafnir นั้นจะใช้ Active Skill เพื่อทำการสร้างกระเบื้องเป็นจำนวนถึง 3 ช่องด้วยกันในด่านนั้นๆนะครับก็จะต้องมีศัตรูยืนอยู่ในพื้นที่ขนาด 4-9 ช่องกระเบื้อง และต้องเป็นศัตรูที่เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยตัว Active Skill เนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากเท่าที่ควรนั่นเอง สุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่าแย่มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือความสามารถที่2นะครับของสกิลอาวุธนั่นเอง ที่จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูที่ยืนอยู่บนกระเบื้องสีน้ำเงินทั้งหมด ถ้าใช้สกิลโจมตีโดนนะครับ เพราะว่าความสามารถนี้เนี่ยก็จะแสดงผลต่อเมื่อใช้สกิลใช้งานของตัวละครจากเมดมังกรเท่านั้นนะครับ ถ้าปรับให้ใช้งานได้ทุกตัวเนี่ยก็จะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็นั่นแหละครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัวละครในระดับ 4 ดาวนะครับ ข้อจำกัดเนี่ยก็เลยอาจจะเยอะหน่อย สรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Fafnir นั้นเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Convertor ประจำธาตุน้ำในระดับ 5 ดาวขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้งานคู่กับหมีคุมะนะครับแล้วก็มิสบันได้ซึ่งก็เป็นตัวละครในระดับ 4 ดาวเหมือนกัน ก็สามารถที่จะสร้างกระเบื้องเนี่ยได้เกือบ 10 ช่องในทุกๆ 2 turn แล้วนะครับแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยหากเมื่อใดก็ตามครับที่เราเนี่ยทำการเปิดกาชา แล้วได้ Convertor ในระดับ 5-6 ดาวมาเมื่อไหร่นะครับก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวละครเหล่านั้นอยู่ดีครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ